รวมทีมสาวสวยใครอยากให้ทำกดไลค์ หรือไม่ต้องกดก็ได้นะครับ เพราะว่าทีมนี้เดี๋ยวจะมาแน่นอนนะครับ ไม่พรุ่งนี้ก็วันเสาร์นะครับ ไม่พรุ่งนี้ก็วันเสาร์เตรียมตัวดูได้เลย คือทีมนี้เลยนะครับ แป๊บหนึ่ง ต้องใช้ออฟก่อน ทีมสาวสวยนะครับ นี่เรามีตัวจากดันใหม่ด้วยนะครับ คือนี่เลยนะครับ เป็นตัวตีแอร์ของทีมนี้นะครับ เวลแค่ 18 นะครับ เพราะผมได้มาตอนนั้น ยังไม่ได้เล่นนะครับ มีเซเบอร์ เป็นเซเบอร์ 5 ดาวนะครับ เวล 66 มีโคนัน โคนันน้ำแข็งนะครับ โคนันวินเทอร์นะครับ มีลูเคียนะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยมาจากเรื่องอะไรผมก็จำไม่ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวลืมแนะนำนะครับ บูมาด้วยนะครับ บูมาก็เป็นสาวเหมือนกันนะครับ โอเคครับ จบแค่นี้ครับ บ๊ายบาย